นิดหนึ่งนะ ขอพูดสักนิดหนึ่งนะคะ คนที่ เขาเรียกว่า มีคะแนนบุญที่มันเต็มหรือมันพอใจแล้วนะ บางครั้งเขาก็ไม่อยากทำต่อ อันนั้นก็คือเขาก็ นะ ความเจริญของเขาตรงนั้นเนี่ย เขาก็อาจมีมาหลายชาติแล้วนะ ทำให้เขาเกิดมาแล้วไม่ขาดแคลน พอไม่ขาดแคลนปุ๊บเขาก็ไม่ ไม่ ไม่ต้องร้องขอบุญกับใคร คือเขาเชื่อมั่นในตัวเองตรงนั้นนะ กับอันที่สองคือ นะ อะไรที่เป็นสิ่งดีเราตามกัน นะ เหมือนคนหนึ่งน่ะ ถ้า เหมือนพี่วันจะเดิน นะ เขาเรียกว่าลงเหวลงโคลน หรือไปไหนด้วยกันเนี่ยไป เพราะเชื่อมั่นว่าพี่วันแกไม่โกหก เออ ประมาณเนี้ยนะ แต่ในการไปตัวนั้นน่ะ เขาก็เห็น ว่าเราไม่ได้จมโคลน ว่าเราเนี่ย ไม่ได้แบบอยู่ในภาวะอันตราย เราไม่ใช่ควายที่ตาบอดนะ พระพุทธเจ้าจะบอกว่าถ้าคนที่ไม่มีปัญญาเนี่ยนะ เปรียบเหมือนควายตาบอด ย่อมจะมีการตกหล่น ข้างทาง และเดินผิดทางได้นะ เนี่ยคือสิ่งที่อันหนึ่งที่พี่วันจึงบอกว่าเนี่ย พี่วันก็ยืนยันว่านะ คำสอนพ่อพระพุทธเจ้าตัวเนี้ยพี่วันก็จะเอามาแบบว่าเขาเรียกว่าขัดเกลาตัวเองตลอดนะ เออ ให้ท่านเป็นเหมือนกระดาษทรายที่มาช่วยขัดเกลาเรานะคะ และเราเองเนี่ยก็ไม่สามารถไปขัดเกลาผู้อื่นได้ นะ คนบางคนมีเวลาปฏิบัติ แต่เลือกที่จะไม่ปฏิบัติ เลือกที่จะไม่เข้า แต่เลือกที่จะขอบุญ ขอบุญ ขอบุญนะ ซึ่งสำหรับตัวพี่วันเองแล้วเนี่ย นะ พี่วันก็คิดว่าบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านก็ดู นะ ท่านก็ดูว่าท่านน่ะมาให้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้ว นะ ไม่ยอมเปลืองเวลาหรือเสียเวลาตัวเนี้ย เวลามีทุกข์เนี่ย จะแก้ทุกข์ได้ยาก เพราะอะไร เพราะหนึ่ง ตอนที่เขาเรียกว่านะ ตอนที่ท่านประทานตรงนี้ ตอนนั้นเนี่ย ไม่ได้อยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ตรงที่ที่เหมือนพี่วันกับกลุ่มอยู่ เข้าใจไหมคะ อ่า แต่ตัวพี่วันก็เชื่อมั่นว่า บุญที่มันสูงขึ้นนี่แหละ ทำให้ชีวิตมีความสุขนะ พอมีความสุขปุ๊บเนี่ย น้องทุกคนมีความสุข แต่น้องทุกคนเป็นคนขี้สงสาร เป็นคนมีเมตตา นะคะ อ่า เป็นคนมีเมตตาเพราะอะไร เพราะหนึ่ง เวลาเขาทุกข์ก็อยากช่วยเหลือ นะ ซึ่งจริงๆแล้วบางคนเนี่ย เขามาถึงเวลาที่เขาไม่สามารถเอาร่างกายมาสร้างบุญได้ เนี่ยคือความที่ทำให้น้องเขาเลยไปสร้างห้องอีกห้องหนึ่ง เรียกว่าห้องจาริก อ่า หรือว่าเขาเรียกว่าห้องส่งบุญเมื่อก่อนเนาะ อ่า เมื่อก่อน เมื่อก่อนมีจาริกกับมี อ่า ห้องส่งบุญ เนี่ยคือสิ่งที่พี่วันจึงบอกว่าพี่วันน่ะโชคดี คำว่าโชคดีอ่ะ พี่วันปฏิบัติกับพ่อใหญ่มาตั้งแต่ที่ไม่รู้ว่าท่านให้คะแนนบุญเท่าไหร่นะ แต่ท่านยกจิตแล้วนะ นะ สิ่งที่ท่านก็ไม่ได้บอกอีกว่าท่านให้คะแนนบุญเท่าไหร่ แต่ท่านแค่บอกว่า พ่อเปลี่ยนลิขิตให้นะ อ่า จิตเนี่ย เจ้าเปลี่ยนไปแล้วไม่เจ็บปวดใจ เป็นจิตพ้นทุกข์แล้ว ต่อไปชีวิตเจ้าจะเปลี่ยน เนี่ยคือขั้นตอนของท่าน ท่านบอกพี่วันอย่างนี้เลยนะ แล้วจากนั้นเนี่ย เอ๊ะ จะเปลี่ยนได้ยังไง พี่วันเป็นคนไม่มีอาชีพนะ เออ ไม่มีอาชีพนะ ก็เลยแบบว่าเวลาเขาถามว่าคุณทำอาชีพอะไร พี่วันก็จะบอกว่าแม่บ้าน แม่บ้านนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนบอกธุรกิจส่วนตัว ทำธุรกิจส่วนตัวแบบไหนนะ เออ จากคนนะ ไปกู้หนี้ธนาคารมาทำ แล้วมีหนี้ตั้ง ยี่สิบสอง ล้าน มันเลยทำให้รู้สึกพูด พูดไม่รู้ว่าจะบอกเขาว่ายังไง คือมันเป็นธุรกิจที่เจ๊งอะค่ะ สุดท้ายก็เปลี่ยนตัวเองว่าเป็นแม่บ้าน ประมาณนี้นะคะ สิ่งเหล่านี้อยากจะบอกน้องนะว่าสิ่งที่ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่รู้เลยว่าวิธีการเปลี่ยนแผนทางนิพพานธาตุนิพพานธรรมตัวเนี้ย ท่านจะเกิดจากการที่ต้องปฏิบัติให้ได้ในเรื่องเจโตวิมุตติก่อน และจากนั้นเนี่ยท่านจะช่วยในเรื่องปัญญาวิมุตติ พอช่วยปัญญาวิมุตติตัวเนี้ยท่านจึงจะให้ในเรื่องของความที่เขาเรียกว่าถ้าอาชีพที่เราอยู่แล้วเราไม่สบายยังมีทุกข์อยู่ยังมีแบบขาดสตังค์อยู่นะ ท่านก็จะทำให้เจออาชีพใหม่ เจอกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมใหม่นะ มันก็ทำให้สายธรรมที่เขาเรียกว่าเป็นจริตคล้ายๆกันนะคะ มันก็จะเข้ามาอยู่ด้วยกัน พอเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่มีการยืมเงินกัน ไม่มีการร้องขอที่จะให้เขารู้สึกแบบเราไปเบียดเบียนเขานะ นี่คือผู้ที่เขาเรียกว่านะ อ่า เชื่อใจได้ ว่าถ้าอยู่ใกล้คนนี้แล้วคนนี้ไม่พาเราไปทางตกต่ำ แล้วก็ไม่ทำให้เราอึดอัดนะ นี่คือสิ่งที่พี่วันจึงมาบอกว่าทำไมจึงต้องมีการคัดคนเข้ากลุ่ม ทำไมต้องมีการที่เขาเรียกว่าดูพฤติกรรมของอ่าคนอื่น แล้วก็ช่วยกันขัด ช่วยกันเตือน ช่วยกันอ่าบอกกล่าว ช่วยกันเพื่อให้เราพัฒนาจิตไปด้วยกันนะ ตัวนี้แล้วแต่ทุกคนนะว่าจะเข้าใจแบบไหน แล้วก็สิ่งที่ ตัวพี่วันเนี่ยจะถือเสมอว่า วันหนึ่งเนี่ย ตัวพี่วันทำงานให้เบื้องบนสองได้มาร่วมกันปฏิบัติบูชากับน้องๆพี่วันก็ได้ได้กัลยาณธรรมที่ดีแล้วก็พี่วันก็ได้ในเรื่องของความเมตตากรุณาในหลายอย่างทำให้ตรงเนี้ยพี่วันรู้สึกว่าอยากตอบแทนคุณอยากกตัญญูอะไรที่เกิดขึ้นกับตัวเองอันไหนไม่ดีพี่วันก็เล่านะ อันไหนที่ ดีพี่วันก็เล่าไม่ดีพี่วันก็เล่าเหตุผลที่เล่าเพื่อที่จะให้น้องเนี่ยที่มีปัญญาแล้วเนี่ยตัดสินใจเอาอย่างน้อยคำพูดของพี่วันอย่างเนี้ยก็ไปผ่านเข้ากับเขาเรียกว่าโสตประสาทหรือในเนื้อตัวชีวิตของน้องอ่ะน้องก็สามารถที่จะรู้ว่าเออพี่คนเนี้ยนะแต่ก่อนแกก็เลวเนาะเออแต่ก่อนแกก็ไม่มีอะไรเนาะ เออแถมโอ้โหทำนี่ได้ไงเนี่ยนะ อ่ามากมาย นะ และ ทำไมแกจึงพูดแต่ละอย่างพูดถึงแต่เรื่องนิพพานเพราะพี่วันเนี่ยนะศรัทธาแล้วพี่วันเนี่ยศรัทธาในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์น่ะทรงอยากไปที่นั่นพระอรหันต์ทุกพระองค์เนี่ยตั้งจิตอยากไปที่นั่นแล้วพี่วันมาตั้งจิต สุดท้ายสิ่งที่มันได้นะ มันได้ความพ่วงแห่งความโชคดีด้วย นะนอกจากเราจะแก้ตายได้แล้ว เรามั่นใจ เพราะราคะโทสะโมหะที่หายไปคืออาสวัคยญาณเขาลงมาเนี่ยเรารู้เลยว่ามันหายไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่แล้วก็หายไปแบบไหนตัดกิเลสแบบไหนอ่ารู้ลักษณะการตัด นะจึงมาบอกเมื่อบอกแล้วเนี่ย ตัวพี่วันเลยมาบอกอีกขั้นตอนหนึ่งถ้าพระบิดาเนี่ย พระบิดาเนี่ยนะ จะทำให้จิตพ้นทุกข์ก่อน พอจิตพ้นทุกข์เสร็จเนี่ยพระบิดาจึงมาบอกว่า อ่า เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลง เนื้อตัวชีวิตหรือลิขิตชีวิตให้ใหม่ ให้พยายามสร้างบุญกุศลต่อไปนะให้พยายามแนะนำคนเข้าพระนิพพานพระบิดาบอกพี่วันแค่เนี้ย นะพระบิดาไม่ได้มาจี้พี่วันว่า อ่าวันทิตา ศีลศีลเนี่ย ต้องเอาให้เกินห้าข้อนะไม่เคยพูดเลย นะ พระพุทธเจ้า พูดในฐานะคฤหัสถ์หรือฆราวาสเนี่ยศีลแค่ห้าข้อพอ นะเออ ใครจะมากระแดะพูดว่าอุ้ยไม่ได้หรอก เข้านิพพานแล้วเนี่ยนะยังอยู่กับบ้านยังกอดลูกยังหอมสามีอยู่น่ะเข้าไม่ได้ดอกอืม ต้องเป็นศีลแปดขึ้นไป ขี่โม้เออพี่วันจะบอกเลย พระพุทธเจ้าก็ตรัสแบบนี้ พระบิดาก็ตรัสแบบนี้แล้วเธอเนี่ย อืมกระแดะขนาดไหนมากระโดดว่านิพพานต้องศีลแปด หรือไม่ก็สามร้อยสิบเอ็ดข้อ ให้ไปศึกษาพระไตรปิฎกใหม่ แล้วจะได้ไม่มาพูดอะไรแบบจริตของตัวเองนะคะ นี่คือสิ่งที่พี่วันเนี่ยนะอาจจะเจอในสิ่งที่สอนทำผิดๆเนี่ยเยอะนะ แล้วตัวพี่วันเนี่ยนะ พี่วันเนี่ยกล้าเอาพระรัตนตรัยเป็นพยาน กล้าเอาทีมทูตสวรรค์ กล้าเอานะพระบรมธรรมบิดาเจ้าจักรวาล กล้าเอาผู้ใหญ่สูงสุดในพระนิพพานนะลงมาเป็นพยานทิพย์ให้พี่วัน ว่าในสิ่งตรงเนี้ยพี่วันรักษาแค่ศีลห้าจริงๆนะ อ่า ผิดก็มี เพราะพี่วันยังอยู่ในทางโลก ทางโลกต้องเจอกับคนเนี่ยนะ เออ สัปปดนก็มี ดีก็มี กลางๆก็มี แย่ๆก็มี ขี้ขโมยก็มี พี่วันเจอทุกอย่างนะ แต่สุดท้ายนิพพานธรรมนิพพานธาตุตัวเนี้ย ทำให้เราเรียนรู้ แล้วท่านก็ให้เราอธิษฐานว่านะ ให้เราออกห่างจากคนที่จะเป็นคนพาลเหล่านี้ ขอให้เราได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี แล้วพี่วันก็รู้สึกสบายใจนะ อ่า กัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยนะ มีแต่ความรู้สึกว่า อืม นะ มีแต่ความจริงให้กัน อะไรที่แบบว่ามาสร้างเรื่องมาอะไรเนี้ยนะ เขาไม่ทำ ถ้าเขาจะพูดกับใครคนใดคนหนึ่ง เขาพูดด้วยความที่เขาอาจจะทุกข์จริงๆ ณ ตรงนั้น แต่เขาก็พยายามดิ้นแล้ว สิ่งที่เราทำได้ไม่ได้ กัลยาณธรรมคนนี้ดีมากในสายตาเรานะ พ่อช่วยหนู แต่พ่อทำไมไม่ช่วยเพื่อน ไม่ช่วยคนนี้เลย พี่วันต้องนะ ต้องเกินสัญญาณในการเข้าสมาธิ พี่วันก็จะต้องไปบอกว่าคนนี้ดีนะ คนนี้อย่างนี้อย่างนี้ พ่อจ๋าทำไมพ่อไม่ช่วยก่อน ทำไมพ่อต้องปล่อยให้น้องเนี่ย อ่า อ่า ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ น้องก็มีลูกนะ แล้วที่สำคัญน้องเนี่ย ดีดูแลแม่นะ อะไรเงี้ยนะ ต้องเข้าญาณ เข้าฌานตรงเนี้ย ไปบอก ซึ่งบางครั้งถ้าเราทำงานทางโลกเยอะ เราจะเหนื่อย พอเหนื่อยปุ๊บเนี่ย ทางธรรม ถ้าเราแบบว่าไม่รู้จักแบบว่า adapt ตัวเอง หรือแบบว่า อ่า บริหารในเรื่องร่างกาย ในเรื่องเวลา ในเรื่องของการที่เราเนี่ยนะ อ่า จะเข้าสู่การขอคะแนนพิเศษนะ ตัวนี้พี่วันเนี่ยยอมรับนะคะ แล้วพี่วันเนี่ยไม่โกหกพูดครั้งใดอ่ะ พี่วันเนี่ยไม่ใช่ว่าตัดหนี้ได้นานนะ เพิ่งจะมาตัดได้ไม่นานมานี้นะ นะ น้อง อ่า หลายท่านเคยเห็นในเรื่องของเงินที่เข้ามาโดยปาฏิหาริย์ ซึ่งหายไปจากพี่วันเนี่ยนะ เกือบ สามสิบ ปี ตัวนี้ก็ Amazing แล้วนะ เรื่องนึงนะ แต่เรื่องหมดหนี้ก็อีกนะ เป็นสิ่งที่พ่อตถาคตเจ้า ผู้ใดไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ ตอนนี้พี่วันมีหนี้บุญคุณกับพ่อแม่ พี่วันก็พยายามดูแลนะ พี่วันมีหนี้บุญคุณกับครอบครัว เพราะครอบครัวคือกำลังใจ พี่วันเลยรู้เลยเลย คนเป็นแม่เนี่ย ถ้าลูกเนี่ยนะ รักเราแล้วแบบว่าศรัทธาเราแล้วพูดให้กำลังใจเรา เขาไม่นะ เขาทุ่มเททุกอย่างเนี่ยให้กับคนที่ในครอบครัวเนี่ยนะ ลูกที่เขาคลอดออกมาเนี่ยนะ เขาตายแทนได้ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่พระนิพพานเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แม่คนหนึ่งเนี่ยยอมเสียสละเวลาลูกเกเรลูกไม่ดีจริงๆ เราจำเป็นที่จะต้องแบบว่าเหมือน นะคะ อธิษฐานกับท่าน ว่าถ้าอยากให้ลูกมาทางธรรมมากๆ มีเวลามากๆ ขอให้บุตรของลูก ขอให้สามีของลูก ขอให้คนในครอบครัวของลูกเนี่ยปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน แล้วก็ขอให้เขาเนี่ยบรรลุธรรมชาตินี้นะเจ้าคะ ลูกจะได้แบบไม่ต้องห่วงเขา เดี๋ยวลูกไปก็ไปรอเขาก่อน แต่ถ้านะขอให้ได้ไปแบบแพ็กทีมนะคะ นี่คือสิ่งที่ฆราวาสอย่างเราเนี่ยอธิษฐานได้นะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ตัวเราเนี่ย พี่วันต้องบอกเลยนะคะว่า เรา ต้องเชื่อมั่นในพลังงานของเรา ว่าสิ่งที่เราทำดีอะเราไหว้ตัวเองได้แล้วเนี่ยนะ สิ่งเหล่านี้ ความอึดต่อไปอะนะ เราจะกลายเป็นผู้ที่ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จะต้องรู้ว่าเนี่ยคือบททดสอบเนี่ยได้มาเกิดกับเราแล้วเราพยายามแก้แล้วแต่ถ้าเราแก้ไม่ได้จริงๆเทคนิคเคล็ดลับที่พี่วันจึงบอกว่า นะ ถ้าเรามีศีลห้าที่ดีอยู่แล้วเนี่ยอธิษฐานเลยอธิศีลหนูก็ว่าหนูไม่บกพร่องนะคะ อธิจิต สมาธิเนี่ยหนูทำกับพ่อใหญ่แล้วหนูได้คะแนนบุญพิเศษด้วย บางครั้งหลับไปบ้างอะถ้าคนที่หลับจริงๆก็บางครั้งหนูพลอยหลับไปบ้างเนื่องจากอ่อนเพลียนะคะหรือเสียงพระบรมธรรมบิดาเพราะเกินไป อ่าหนูเลยแบบเข้าสมาธิแล้วเผลอหลับไป นะแต่หนูก็ขอรับบุญตัวนั้นเพื่อมาเปลี่ยนแปลงนะคะ ลิขิตชีวิตนะ จำไว้นะคะ บุญจากพระบิดาตัวเนี้ยพี่วันน่ะเจอมากับตัวเองแล้วนะคะ นะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปจริงๆ นะตัวนี้ไม่ต้องนะเขาเรียกว่ามาไซโคหรือมาแบบโน้มน้าวอะไรเยอะนะเพราะ น้องที่อยู่ใกล้กับพี่วันเนี่ยเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงเขาจึงอึดที่จะมาปฏิบัติธรรมกับพี่วันนะนะ พี่วันเลยบอกว่าบางคนเนี่ยนะยอมนั่งรถไปทำบุญบางทีเนี่ยเสียเวลาเกือบ ครึ่งวัน แต่ทำสมาธิกับพ่อใหญ่ไม่ไม่เคยเกินแบบเยอะมากนะ เราก็ได้บุญค่อนข้างเยอะนะแล้วถ้ารู้คะแนนบุญนะอ่า ใครทำบุญกับพ่อแม่เนี่ย พ่อหนึ่ง ได้หนึ่งแสน ทำบุญกับแม่หนึ่งได้หนึ่งแสน แนะนำให้คนหนึ่งเนี่ยนะในเรื่องของบรรลุธรรม หรือเขาไปปฏิบัติได้เองตัวเนี้ยก็อยู่ที่ท่านจะให้นะคะ แต่ว่าถ้าเรามีความที่เขาเรียกว่านะ อย่างของพี่วันเนี่ยมาสอนทำทีหนึ่งเนี่ย พี่วันอาจจะได้หมื่นห้าหรือมากกว่านั้นนะคะ และถ้า พี่วันเนี่ย นะคะ มีในเรื่องของการที่เขาเรียกว่า นะ พ่อใหญ่เมตตาเนี่ยไม่ไม่ได้นานนะคะ ท่านให้คะแนนพิเศษเนี่ยค่อนข้างเยอะเนี่ย เพราะท่านรู้ว่าตัวพี่วันเนี่ยขอท่านตลอดว่าพ่อจ๋า ลูกของหนูเริ่มนะคะ เรียนที่ต่างประเทศใช้เงินเยอะแล้ว และเรียนโทเนี่ยก็ใช้เงินเยอะแล้ว หนูจะทำเช่นใดดี นะในเมื่อพ่อบอกว่าให้หนูอยู่ในรูปฆราวาสเนี่ยนะ แล้วบอกว่าจงเป็นผู้หญิงที่เก่งและสามารถดูแลตัวเองได้ เพราะวันหนึ่งถ้าหนูไม่เหลือใคร อ่า หนูก็ยังมีนิพพานธรรมเป็นที่พึ่ง มีพระบิดาเป็นที่พึ่ง แล้ววันเนี้ย ท่าน จะไม่เมตตาหนูเลยเหรอ อะไรที่หนูผิดหนูก็สารภาพแล้วว่าหนูเลวมาก่อน นะ ท่านจะไม่ให้โอกาสแก้ไขลูกคนนี้เลยเหรอ นะ ธรรมของพระศาสดาหนูก็รู้แต่ว่า นะ บุญจะนำความสุขมาให้หนูก็คิดว่าตัวนั้นนะ คือความมีบุญเพียงแต่หนูไม่ใส่ใจที่จะนับหรืออธิษฐานอะไรเยอะ เพราะหนูถือว่าแค่หนูจำ คำพระศาสดาได้เนี่ย แล้วเอามากล่าวตัวเนี้ยจะมีอานิสงส์มาก หนูก็กล่าวไปแล้ว ขอให้พ่อเมตตา ขอให้พ่อทำปาฏิหาริย์ให้หนูเนี่ย เชื่ออย่างสนิทใจ นะ ว่าคนมีบุญบารมีแล้วเนี่ย ทำความสำเร็จได้ง่าย จะทำสิ่งใดก็ได้ง่าย สำเร็จง่าย เนี่ย คือสิ่งที่เราจะต้องมา ฝึกฝนในการที่จะทรงจำคำ ซึ่งแต่ละเดือนบางทีแต่ละอาทิตย์เนี่ยลงมาไม่เหมือนกันให้จำตรงนี้ไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ พี่วันเนี่ย พี่วันมีน้องนุ่นเป็นพยาน เพราะพี่วันเนี่ยนั่งอยู่ในรถเขา แล้วพี่วันเนี่ยออกไปทำ เอ่อ ไป ไปทำงานด้วยกันนะคะ แล้วมี ครั้งหนึ่ง นะคะ พี่วันเคยบอกว่าพ่อหนูก็อยู่กับน้อง เวลาหนูได้เงินมาบ่อยแบบปาฏิหาริย์เนี่ย ขอให้พ่อเนี่ยแสดงให้เห็นว่าคนคนเนี้ยดูแลหนูดี แล้วก็รักหนู แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาศรัทธาพ่อมากเนี่ย นะ แล้วแม่เขาอะก็ฝากไว้กับหนูด้วย ลองทำปาฏิหาริย์เนี่ย เขาดีมากเนี่ย ลองทำให้เขาเห็นแบบ อ่า สิ่งที่มันหายไปแล้วได้เงินกลับมาคืนบ้าง นะ ให้หนูรู้สึกว่าพ่อมีจริงนะ มันเกิดเหตุการณ์ที่พี่วันเนี่ยสำเร็จก่อนน้องนุ่นนะ แล้วน้องนุ่นก็สำเร็จ ในขณะที่น้องนุ่นสำเร็จนะ มันเป็นวันที่เหมือนเดดไลน์จะสิ้นแล้ว สำหรับคนคนหนึ่งที่บอกว่าจะเอาเงินมาให้เขานะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยดูซิเงียบไปเลยนู่นนี่นั่น พี่วันก็เลยได้อธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง พ่อจ๋า พรุ่งนี้เป็นวันที่เขา เอ้ย อีกสามวันมั้งอะ ไม่เกินสามวันนะถ้าน้องนุ่นให้เวลาเนี่ยรู้สึกน้องนุ่นพูดวันนี้พรุ่งนี้สำเร็จเลยนะนี่คือเรื่องที่บางครั้งเนี่ย เราต้องกระตุ้นเตือนท่านด้วย กลัวท่านลืมนะเพราะฉะนั้นการกระตุ้นเตือนจำไว้นะคะ การกระตุ้นเตือนนะหนึ่งสรรเสริญท่านก่อน สรรเสริญด้วยบทง่ายๆก็ได้นะโมสามจบหรืออิติสุกโตก็ได้หรือ กลอนบทใดบทหนึ่งพูดธรรมดาก็ได้พ่อจ๋าพ่อจ๋า หนู หรือพุทธบุตรมีชื่อนามสกุลว่าอ่าอย่างนี้ก็ได้ท่านท่านเมตตาหมดนะท่านไม่แบบว่าอหังการหรือบอกโอ้ตายแล้วมาบทนี้ไม่เอาอันนี้ไม่ใช่บทฉันไม่ใช่นะ อ่า สิ่งเหล่านี้พี่วันมาบอกตรงนี้เป็นเพราะพี่วันเนี่ยนะเจอปาฏิหาริย์ จนมองว่าปาฏิหาริย์เหล่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคนถ้าทุกคนรู้วิธี และทุกคนเนี่ยนะเรียนรู้วิธีแล้วเนี่ยก็จะสามารถปฏิบัติได้ดีขึ้นเมื่อดีขึ้นแล้วเนี่ยชีวิตจะดีขึ้น จิตจะดีขึ้นก่อนจิตจะเลิกเจ็บปวดใจก่อน จากนั้นนะคะ ในทุกอย่างทางโลกเนี่ยอธิษฐานอะไรสิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นปาฏิหาริย์กับเขาเนี่ยคือสิ่งที่พี่วันนำมาบอกนะคะมาเล่าบอกแต่ว่าถ้าสิ่งตัวนั้นมันเป็นก้อนที่ใหญ่เกินกำลังบุญเราเกินกำลังวาสนาเราเกินวิบากกรรมของเราเช่นพระองค์ที่ขี้อิจฉาทั้งที่ท่านเนี่ยบรรลุอรหันต์แล้วแต่ท่านยังทานไม่อิ่มสักมื้อเลยนะเป็นเพราะว่าท่านเคยนะทำสิ่งที่นะ ไม่ดีแล้วตอนเนี้ย ถ้าพ่อพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าให้ขอขมาเหมือนบางศาสนาที่บอกว่าต้องสารภาพบาปและขอขมานะแล้วจะยกโทษให้ตัวเนี้ยท่านไม่ได้ขอเพราะท่านก็เป็นพระแล้วก็ปฏิบัติเองแล้วก็เงียบๆนะแต่บรรลุแล้ว แต่สุดท้ายฉันอาหารไม่เคยอิ่มสักมื้อเลยนะ สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องมารู้ประวัติท่าน เพื่อที่เราจะได้แก้ไขว่าอ๋อท่านเป็นคนขี้อิจฉาท่านเป็นคนทำลายโชคลาภของผู้อื่นนะเราจะต้องไม่ทำลายโชคลาภของผู้ใด และเราก็จะต้องแบบว่าไม่เป็นคนอิจฉาริษยา นะเออเห็นน้องได้ดีเออดีใจด้วยถ้าน้องแบบรู้สึกกังวลวิตกด้วยเราก็พยายามที่จะเข้าไปทูลให้ อ่าเพื่อที่อย่างน้อยๆพ่อเมตตาดูแลหนูแล้วเนี่ยดูแลน้องคนนี้หน่อยดูแลอ่าหนูมองว่าเขาดีนะแต่ทำไมความดีที่เขาทำตัวเนี้ยไม่ส่งผลแสดงช่วยเหลือเขาในขณะที่เขาเนี่ยอาจจะมีวิตกกังวลอ่าตัวเนี้ยนะเราก็คือเป็นคนที่สามารถที่จะเข้าไปนะขอพรหรืออธิษฐานจิตแทนผู้อื่น ได้ในบางครั้ง ซึ่งบางทีเนี่ยพ่อพุทธเจ้าบอกว่านะท่านไม่ไม่อยากให้เรายุ่งกับใคร แต่อันเนี้ยถ้าคนที่นะ คะแนนบุญระดับที่เป็นอริยเจ้าแล้วเนี่ยนะบางทีเขาก็อาจจะช่วยตรงนี้มากกว่านะแต่สำหรับพี่วันพี่วันก็จะมองในเรื่องว่านะถ้าคนที่ไม่ค่อยมาปฏิบัติธรรมกับเราแล้ว ทั้งที่มีเวลาแล้วก็ทำได้แต่ไม่มาเนี่ยมานั่งขอแต่บุญขอแต่บุญบางทีก็เอออย่าอย่าไปยุ่งกับอะไรมากตรงนั้นนะ มันมันเป็นอะไรที่เรามองว่า คุณก็มีชีวิตหนึ่งชีวิต คุณก็มีสมองหนึ่งสมอง คุณก็มีสองแขนสิบนิ้ว คุณก็มีสองขา คุณก็สามารถทำตบะวิปัสสนาได้ แต่คุณแค่ไม่เปลืองเวลากับตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณหลุดคือคุณหลุดจากคะแนนบุญที่มันทำให้เจริญทั้งทางโลกทางธรรมเนี่ยนะไป แต่คุณก็เลยนะอยู่กับทุกข์แล้วความทุกข์ตรงนั้นมันกลัดกลุ้มมาก มันกัดกินหัวใจคุณมาก แต่คุณไม่รู้ว่านิพพานธาตุตัวนี้เป็นการปลดปล่อยพลังงานลบออกไปมลทินออกไปผลบาปออกไปนะ คุณจึงไม่วิ่งหาไง พอไม่วิ่งหาปุ๊บเนี่ย ทุกข์มีเท่ากัน แต่คนที่มีบุญตัวเนี้ยเขาจะออกจากทุกข์ได้เร็วกว่า เพราะนิพพานธาตุนิพพานธรรมตัวเนี้ย ทำให้ปลดปล่อยพลังงานตัวนี้โดยที่คุณไม่ต้องกดไม่ต้องข่มนะ อ่า สิ่งเหล่านี้ พี่วันจึงต้องมาบอกเรื่องราวตรงนี้แบบหมดใจว่าพี่วันเนี่ยวันเดียวแต่ของพี่วันเนี่ยพี่วันบอกทั้งหมด ว่าอันนี้ นะ ไม่ใช่ของปลอมเป็นของที่เป็นประสบการณ์จริง นะและพี่วันเนี่ยเอามาบอกเป็นเพราะน้องๆอ่ะดีกับพี่วันพี่วันจึงไม่อยากให้น้องเนี่ยขาดขั้นตอนของการที่เรียกว่าถ้านะ ชีวิตเราเนี่ยยังไม่ดีและนิพพานก็ยังไม่ได้พระบิดายังไม่ให้เอาอะไรมาใช้เลยเราจำเป็นนะ ที่จะต้องอธิษฐาน ถึงทีมงานผู้คุมกฎ นะคะ ที่พระศาสดาไปรู้มาว่าธรรมตัวนี้มันแก้ตัวนี้ได้เราต้องทรงจำธรรมตัวนั้นแล้วกล่าวอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละ นะ เป็นสิ่งที่พี่วันถึงบอกว่าเนี่ย อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะและคิดว่าต่อไปจะทั้งเดือนด้วยนะเพราะเหตุใดเพราะพี่วันรู้ว่าบุญกุศลที่เราได้ปฏิบัติกันมามีมาเท่าๆกันนะพ่อให้ก็เท่าๆกันเพราะฉะนั้นใครที่นะทำในเรื่องบารมีสิบทัศเรื่องอธิษฐานจิตเนี่ยได้ดีนะ คนคนนั้นก็แซง เขาเรียกว่าแซงโค้งไปนะแล้วก็ใครที่ทรงจำทำได้ดี อ่า สุขโขบุญยสะ อุจจโย บุญนำความสุขมาให้และ คนที่มีบุญบารมีมากทำการสิ่งใดจะสำเร็จง่ายจำคำนี้ไว้นะคะพี่วันอธิษฐานทั้งเนี้ยแล้วพี่วันก็เกิดปาฏิหาริย์แบบต่อเนื่องเนี่ยอย่างวันเนี้ย หลาย หลายอย่างเข้ามาในเนื้อตัวชีวิตนะ สิ่งที่พี่วันเนี่ยนะ ไม่คิดเลยว่าการที่เราทำให้ครบกระบวนการ นะ ทรงจำธรรมแล้วเอาธรรมมากล่าวนะ แล้วก็ทำสมาธิโดยที่เราเนี่ยใช้อุปสมานุสติด้วย แล้วก็ใช้ความสงบนะ ความสงบตัวนั้นอาจจะอยู่ในชั้นที่สี่หรือชั้นที่เจ็ดหรืออะไรก็แล้วแต่นะ พอมีกำลังปุ๊บเนี่ยเราก็นะ อ่า อธิษฐานจิต ว่าในเมื่อบุญสูงขึ้นจากการที่ลูกเนี่ยนะทรงญาณทรงฌานแล้วก็ลูกเนี่ยนะศรัทธาต่อพระองค์ท่านด้วย ลูกก็มีในเรื่องสรรเสริญบุญคุณถวายบุญแล้วก็ขอขมาอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องนะเนี่ยคือสิ่งที่เป็นเทคนิค ถ้าพี่วันไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆ ที่มันเป็นอะไรที่มันเร็วและมันมาไว พี่วันคงไม่กล้าที่จะมาบอกวิธีอธิษฐานตัวนี้ เพราะมันเป็นการโกหกนะ ตัวพี่วันไม่อยากโกหก ตัวพี่วันอยากให้น้องๆที่แบบนะ อ่า เขาเรียกว่าเราเนี่ยเจอกันแล้ว เราได้พบกันแล้ว แล้วเราเนี่ยนะ อยากให้เราเป็นคนที่เก่งนะ พี่วันเนี่ย ตอนที่เสียแม่ ตอนที่คุณสามีไปเมืองนอกแล้วส่งลูกเรียนจนจบหมอ อ่า จบ โอ้ ไม่ใช่จบเภสัชพูดสิผิดนะคะ ฟาร์มาซี จบเภสัชนะคะ แกก็เคยบอกไว้ว่า อ่า แกมั่นใจในตัวพี่วัน ว่า พี่วันเป็นคนไม่มีเรื่องอย่างว่าอยู่แล้ว พี่วันคงไม่มีในเรื่องของการที่เขาเรียกว่านะ ตกหลุมรักใครง่าย นะคะ แต่คนคนนั้นต้องเกิดจากการที่หนึ่ง สนิทกัน พอสนิทกันปุ๊บเนี่ย พี่วันจึงจะ เชื้อเชิญให้มาทางนิพพานธรรมนะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไปเจอไกล ตรงนั้นตรงนี้แล้วพี่วันจะให้แนะนำเข้านิพพานหมดนะ พี่วันจะดูจริตเขาด้วย นะ ถ้าจริตเขาไม่พร้อมจะเข้าตอนนี้เขาได้แค่นี้ เราก็ สอนในเรื่องของการ เออ นะ แผ่บุญบารมีเยอะๆนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย จิตเขาเป็นกุศลแล้ว เราก็อยากให้เขาเนี่ยทำให้มีมิตรรักแฟนเพลงนะ อ่า เยอะๆ เพราะเทวดาเนี่ยนะ บางครั้งเทวดาจะคบคน บนโลกหรือจะศรัทธาคนบนโลกคนนั้นต้องเกิดจากเป็นคนมีศีลมีธรรมนะ เทวดาจึงจะมาอยู่ช่วยเหลือ ตอนนี้ถ้าเกิดเขาเนี่ยยังไม่รู้ว่าตัวเขาเนี่ยอย่างของพี่วันเนี่ย ทุกคนจะบอกโอ้พี่วันอยู่คนเดียวสงสารแกห่วงแกนู่นนี่นั่นพี่วันก็ได้แต่ขอบคุณ แต่สิ่งที่ทุกคนไม่รู้ นะภพภูมิมีจริง และพี่วันเนี่ย นะพยายามทำให้ตัวเองเนี่ย นะ เป็นที่ได้รับความเมตตาจากเบื้องบน เพราะฉะนั้นเนี่ยกับน้องที่ใกล้ชิดเนี่ยเวลาไปไหนส่งบุญกันก่อน ส่งบุญกันก่อนนะ สอง พอส่งบุญเสร็จเนี่ย อธิษฐาน ถ้าเราทำอะไรผิดพลาดเราขอขมานะ เพราะเราก็เออ ไม่ใช่เป็นพระสัพพัญญู เราเป็นผู้เป็นมัคคาเดินตาม ถ้าท่านไม่ได้ติงไม่ได้บอกอะไรบางทีก็ไม่แจ่มแจ้งในตรงนั้น ก็ถ้ามีผู้ที่แจ่มแจ้งกว่า ก็ขอให้ส่งพลังงานที่ดีมานะ ให้เข้าใจ แค่นั้นไม่ให้ ต้องติดตามหรือถามไถ่แต่ถ้าปกปักรักษาคุ้มครอง แล้วก็รักษาชีวิตและทรัพย์สินให้ปลอดภัยตัวนี้ยินดีเป็นอย่างสูงก็สาธุไป อันนี้แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะ วันนี้พี่วันก็เดี๋ยวเข้าสมาธิแล้วนะ ไปไปมามาจะเปิด เปิดแล้วด้วยนะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ที่ให้โอกาสนะคะ เลื่อนจากวันศุกร์ แต่ก่อนมันจะเป็นวันเสาร์ ก็ให้เราเป็นศุกร์กับพุธใช่ไหมคะ อันนี้น่าจะเป็นที่น้องคุยกันแล้วนะ แต่พี่วันก็วันนี้สอนเสร็จพี่วันก็ไปเจอพี่วันได้วันพุธอีกทีหนึ่งนะคะ วันพุธนะคะ เพราะวันเสาร์เนี่ยเกรงว่าเนี่ย เนี่ยเวลาพี่วันจะทรงญาณทรงฌานหรือจะเนี่ย ตาคนอื่นจะหลับได้ แต่ของพี่วันเนี่ยจะเหมือนคนตื่น ตื่นรู้เพราะเพื่อที่จะอัญเชิญนะคะ อ่า เขาเรียกว่า แผ่นดินของพระองค์ แล้วก็อัญเชิญภัตตคายานของพระองค์เข้าสู่เนื้อตัวชีวิตเนี่ย ถ้าเกิดอย่างเงี้ยรู้แล้วว่าท่านมาเรียบร้อยแล้วนะ อ่า เพราะว่าลักษณะของพี่วันเนี่ยนะ มันแตกต่างจากมนุษย์ธรรมดา นิดนึงตรงที่ว่าเวลามีการทำงานตัวเนี้ยพี่วันจะมีการที่เขาเรียกว่าเตรียมการของร่างกายตัวเนี้ยให้ข้างบน ถ้า พี่วันเตรียมการไม่ดีบางทีก็กลัวว่าท่านเนี่ยจะเสีย ในเรื่องของการที่จะมา เมตตากับน้องๆแล้วร่างพี่วันไม่ไหวอย่างเงี้ย นะ เพราะบางคนเนี่ย ถ้ามีหูทิพย์ มีความรู้สึกเป็นทิพย์ บางครั้งเราก็ต้องมานะเทียบเคียงอีกว่า นะสิ่งเหล่านี้มันถูกต้องมันจริงไหมอีกนะ เพราะบางทีก็ต้องเอามาตรวจตราในพระไตรปิฎกอีกนะ วันนี้ก็กราบสวัสดีแล้วเดี๋ยวเข้าสมาธิกันแล้วนะคะ สาธุค่ะ